อ่าครับ สวัสดีครับนะครับ เพื่อนๆ ที่ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผม ในคลิปที่แล้ว ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่ให้มาเกือบสี่แสนคนแล้วนะครับ ก็อยากจะมาอธิบายนะครับ อันนี้ตามข้อที่คอมเมนต์ผมมาว่า อะไรนะว่าผมเอาเข้าไว้ในที่ร่ม แล้วมันจะมีสีด่างอย่างนี้ อ่าลูก ซูมเข้ามาให้พี่เขาเห็นหน่อยครับ ว่าใบมันเป็นยังไง ลักษณะใบคือไม่ได้โดนยาอะไรแบบที่พวก พี่ๆน้องๆสงสัยที่ตอบที่ตามคำถามกับผมมานะครับ ไว้ในที่ร่มมันก็จะไม่มีสีเขียวอย่างนี้นะครับ เนี่ย ขอบจะด่างกลางเขียว อันนี้ต้นแรก แต่ไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ ที่ผมทำและสำเร็จ เพราะว่าอีกหลายตัวอย่างเป็นสิบตัวอย่างครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ติดตามชมในวันหลังนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวอย่างที่ไม่สำเร็จมันเป็นสภาพไหน คือนี่เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดที่ผมทำ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องเอาไปทำมาอาจจะได้ด่างสวยดีกว่านี้อีก และที่ว่า บังคับไม่ให้กล้วยได้รับสารอาหารนี่ผมก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น คือต้นนี้คือนี่คือใบเลี้ยงแรกเลยนะครับ จากดินเลยที่โผล่มา คือผมทำต้นนี้ต้นนี้คือว่าเอามันจากใต้ดินขึ้นมา เพราะถ้าใบแรกมีสีเขียวแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงให้เป็นสีด่างได้ ขอบคุณนะครับคำถามที่ตั้งตั้งกันมาแล้วก็อธิบายให้ผมเข้าใจแต่สูตรของผมคือไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเพื่อนๆพี่น้องคนไหนมีข้อติข้อสงสัย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกข้อคอมเมนต์แต่ ทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มายังไม่ใช่วิธีของผม คือ สิ่งที่ผมตั้งใจทีแรกคือว่าจะบอกสูตรบอกอะไรหมด เพราะว่าตัวนี้ มันค่อนข้างแน่ชัดว่ามันโตช้า ต้นนี้อยู่ประมาณสองเดือนแล้ว ยังไม่ไปไหนเลย แล้วผมรับประกันว่าถ้าใบสามออกมาก็ยังจะด่างอีก ถึงตากแดดก็ด่าง ว่าผมทำไอใช้สารตัวเนี้ย มันทำลายสีเลย แต่รุ่นลูกยังไม่แน่ แต่รุ่นแม่นี่คือด่างแน่นอน กล้วยเรานี่เลี้ยงเต็มที่ก็บะความสวยก็อยู่ประมาณเอวนี่เพราะใบเบยทรงพุ่มเราจะเห็นหมด เพราะถ้าสูงกว่าหัวแล้วคงจะไม่ค่อยมีใครขึ้นไปดูหรอก มันจะโชว์สี่ห้าใบแรก ถ้าเป็นด่างนี้ผมว่าน่าจะเป็น ไม้สวยงามประจำบ้านของเพื่อนๆได้นะ เพื่อนๆต้องเห็น ของจริงแล้วเพื่อนๆถึงจะรู้อ้าวน้องลูกซูมเข้ามา ซูมเข้ามาดูให้เขาดูลายใบ ดูใบแรกใบสอง เอางี้ดีกว่าเพื่อนๆถ้าสิ้นเดือนนี้ ใบสามโผล่มา ด่างสวยงามอีก ผมนี่แหละจะบอกสูตรเพื่อนๆทุกคนเลยว่าทำยังไงเพราะว่าตัวผมเองต้นทุนผมไม่ถึง ผมไม่สามารถทำได้หลายตัวอย่างมากเพราะว่ามัน ใช้สารเคมีมันต้องมีต้นทุน แต่แน่นอนคือว่าไม่ใช่วิธีที่เพื่อนๆคอมเมนต์มาแน่นอนผมรับประกัน ผมอยากจะให้เพื่อนๆช่วยติดตามในช่อง YouTube อ่าผมเปิดช่อง YouTube ไปแล้วก็กล่าวว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ ถ้าใบหลักฐานใบสามผมขึ้นมาเลย ผมจะโชว์ให้เพื่อนๆดูเลยแล้วผมก็จะบอกวิธีทำวิธีการใช้สาร วิธีการเลี้ยงเพราะว่า มันก็ไม่สวยเหมือนกล้วยด่างเขาได้แต่ว่ามันก็แปลก และมันก็มีความสวยในตัว อ่า ซูมไว้ลูกอ่า นี่ ไม่ใช่ตากแดดผ้าคลุมแน่นอน เดี๋ยวผมบอกหมดเลยผมใช้สารตัวไหนตัวไหนวิธีการทำการลดสารเพิ่มสารมันจะเพิ่มความด่าง จะลดตรงนี้ลงหรือจะเพิ่มตรงเขียวขึ้นแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆเพิ่มสารเพิ่มอะไรลงไป นะช่วยกดไลค์กดแชร์ผมและก็ช่วยติดตามในช่อง YouTube ด้วยครับเพราะว่าผมจะบอกสูตรหมดเลยในช่อง YouTube เนี่ย สิ้นเดือนนี้แน่นอนไม่มีการอั้น ไม่มีการหวงสูตร เพราะผมไม่สามารถทำขายทุกคนได้เพราะว่าเพื่อนๆก็ถามมาว่าให้ผมเปิดราคา ผมไม่สามารถทำได้เพราะว่า เพื่อนๆก็อยู่ไกลกันแล้วผมก็ กว่าจะทำได้แต่ละหน่อกว่าจะได้สวยมัน มันอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้อ่าเพราะว่าเพื่อนๆลองทำดูอ่ะ มันน่าขายได้นะ ลองดูโปรดติดตามในช่อง YouTube ด้วยครับ ของกล้วยด่างทำเอง บายเด็กยอดแหลมครับขอบคุณครับ